สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ iTelecom รายการเพื่อคนทันสมัยในการเรียนรู้และเข้าถึงโลกแห่งการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับเพราะปัจจุบันนี้อะไรๆก็ต้องใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารทั้งสิ้นเลยนะครับดังนั้นวันนี้ผมแทนคุณจิตอิสระนะครับจึงได้มาทำรายการนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกกลุ่มทุกครอบครัวนะครับได้สัมผัสเรื่องราวดีๆในช่วงเวลาดีๆแบบนี้วันเสาร์บ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงเวลาครอบครัวนะครับและก็เรื่องของเทคโนโลยีนี้มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆคนที่ทันสมัยอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของคนที่จะเข้าใจโลกทั้งใบด้วยนะครับว่าจะสื่อสารกันอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดนะครับและวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราจะคุยกันในประเด็นของเรียกว่า Single Sign On นะครับต่อไปนี้การที่เราจะเข้า Wi-Fi แม้แต่ในที่สาธารณะก็ต้องมีการยืนยันหรือแสดงตัวตนของเราว่าคุณเป็นใครเพื่อง่ายต่อการที่จะใช้บริการและก็ติดตามตรวจสอบได้ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราจะได้คุยกับท่านรองเลขาธิการกสทชนะครับด้านโทรคมนาคมคุณก่อกิจด่านชัยวิจิตรสักครู่เดียวครับ
หนึ่งช่องทางที่ช่วยจุดประกายความคิด หนึ่งความตั้งใจที่เชื่อมโยงการเรียนรู้ หนึ่งการช่วยเหลือที่สามารถบรรเทาและต่อชีวิตให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ หนึ่งรูปแบบที่เป็นทั้งกำลังใจและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหมาย
ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญอีกหนึ่งช่วงของรายการเรานะครับเราจะได้คุยกันในเรื่องของ Single Sign On นะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างไรและจะมีข้อมูลอย่างไรนะครับผมอยู่กับท่านรองเลขาธิการกสทชด้านกิจการโทรคมนาคมคุณก่อกิจด่านชัยวิจิตรสวัสดีครับ Single Sign On นะครับคือคืออะไรก่อนดีกว่า
Single Sign On เนี่ยมันเป็นชื่อที่ใช้กันมาค่อนข้างกว้างขวางในระบบคอมพิวเตอร์ ถ้าใครเข้าเว็บไซต์บางเว็บที่บอกว่าใช้ user password ของ Facebook
อืม
Sign On นั่นคือจำแค่ user password อันเดียว
อืม
เข้าได้หลายไซต์
ใช่ครับอืม
คอนเซปต์คืออันนั้น แต่ของเราเนี่ยเรามาประยุกต์ใช้กับการเข้าสู่ Wi-Fi
อืม
ทุกวันนี้เวลาเราไปร้านกาแฟร้านอาหารที่ปล่อย
ใช่
Wi-Fi ฟรี
ฮะ
เราเข้าไปแบบไม่มีตัวตนเลย
อืม
แล้วเราไปทำธุรกรรมอะไรผิดๆได้โดยไม่มีตัวตน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยกระทบกับความมั่นคงอย่างแรง
อืม
ข้อหนึ่ง ข้อสองเลยก็คือว่าธุรกิจหลายคนที่ปล่อย Wi-Fi ฟรี ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ ห้าสิบเอ็ด จำไม่แม่นเนี่ยที่กระทรวง ไอ ซี ที กำกับอยู่เนี่ยเขาทำผิดกฎ เพราะกฎเขาเขียนชัดว่าต้องพูดว่าชื่อนามสกุลบัตรประชาชนอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม อืม
เข้าเวลาไหนออกเวลาไหน
อืมอืม
มันไม่มีใครทำคุณเดินไปร้านกาแฟคุณเข้าปุ๊บ
ครับได้แล้ว
แล้วคุณออกปุ๊บไม่มีใครทำครั้นจะให้เขาทำ
ไม่มีใครสนอืม
cost มันหลักแสน
อืม
หลายหมื่น
เขาก็ไม่ลงทุนเรื่องนี้แน่นอน
มันเหมือนกับสองแชะแล้วฮะเกิดในสภาพที่มีกฎ ความคุ้นชินของประชาชนอยู่ตรงนี้
อืมความไม่ไว้วางใจ
แล้วใครจะมาเติมแกปตรงกลาง
อืม
เผอิญกสทชเนี่ยเราทำงานสิ่งที่เราทำงานและเราทำงานภายใต้ระบบใบอนุญาต ผู้ให้บริการโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตหรือ ไอ เอส พี เนี่ย ขอใบอนุญาตกสทชในการทำและใบอนุญาตเรามีเงื่อนไขว่าเราสามารถเพิ่ม เงื่อนไขท้ายใบ อนุญาตได้เสมอ
อืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเรื่องโทรคมสั้นๆอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งแต่จำเป็นจะต้องเข้าใจ โทรศัพท์โทรหากันผมโทรหาคุณอี้โดยใช้ระบบโทรศัพท์ธรรมดา
อืม
จะมีสิ่งที่เรียกว่า ซี ดี อาร์ Call Detail Record
ครับ
ว่าจากเบอร์เนี้ย โทรไปเบอร์นี้ใช้กี่นาที
อืม
แต่โดยกฎหมายนะครับโดยกฎหมายชัดเจนเลยว่าถ้าไม่มีหมายศาล ไม่มีใครรู้ว่าผมกับคุณอี้คุยอะไร
อืม
แต่รู้ว่าเบอร์ผมไปหาคุณอี้วันเวลาไหน
กี่นาทีช่วงเวลาไหนครับ
คุยนานแค่ไหนนั่นคือ ซี ดี อาร์
อืม
แต่เทคโนโลยีอันใหม่เนี่ยเราเรียกว่า วี โอ ไอ เอ็ม Voice over Instant Messaging ผมโทรหาคุณอี้ผ่านโปรแกรม ไลน์
อืม
ไม่มี ซี ดี อาร์
ไม่มีทางรู้เลยว่าหรือว่า
ไม่มี ซี ดี อาร์แต่มีเลข
ฮะ
ไอ พี ที่ผมใช้
อ๋อ
โทรไปหาคุณคุณผ่านอินเทอร์เน็ต
ครับ
แล้วก็เลข ไอ พี ที่คุณใช้ อันนี้มันจะมาแทนที่ ซี ดี อาร์
อืม โอ วี ไอ เอ็ม เนี่ยนะฮะอืม
มันก็คือคล้ายๆ วี โอ ไอ พี
วี ไอ พี
แต่ วี โอ ไอ พี มัน over Internet Protocol อันนี้ over Instant Messaging
อืม อืมครับ
แปลว่าการกำกับดูแลของกสทชจะต้องแปรเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีใหม่ๆเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราจะไม่สามารถรู้ว่าใครโทรถึงใคร
อืม อืม
อีกหน่อยจะคิดสตังค์ยังไงหรือควบคุมคุณภาพไม่ได้การแก้ประกาศเงื่อนไขประกาศท้ายประกาศท้ายใบอนุญาตเนี่ยทางกฎหมายร่างเกือบเสร็จแล้วก็เหลือถ้อยคำนิดเดียวแต่เทคนิคเนี่ย เราจะทำให้ ทุกคนที่ใช้ Wi-Fi
อืม
จะต้องมีตัวตน
ครับ
เอาอย่างนี้ก่อนคำแรกต้องมีตัวตน
ครับ
แล้วตัวตนเอามาจากไหน
อืม
ถ้าตัวตนเอามาจากเลขตัวบัตรประชาชนสิบสามหลักผมแอบก๊อปบัตรประชาชนคุณผมก็เข้าได้สิ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันฉลาดไม่พอมันดีแต่มันยังดีไม่พอเอ๊ะแล้วผมมีอะไรดีกว่าในกระเป๋าผมตอนนี้
อืม อืม
ซิมทั้งหมดจะต้องลงทะเบียน
อืม
ใช้เบอร์
อืม โทรศัพท์หมด
โทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งเป็นเบอร์
ครับ
unique
อืม
เป็นตัว user
ครับ
แล้วต่อตัว password ก็จะต้องได้เป็น เอส เอ็ม เอส กลับมา
อืม
เพื่อยืนยันว่าใช่เบอร์นี้แน่ๆ
ครับ
เพราะมันจะต้อง เอส เอ็ม เอส กลับมาที่เครื่องนี้ซิมนี้เบอร์นี้
อืม
ในการเอาไปเข้า Wi-Fi
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดว่าเรายืนยันว่าจะไม่ล่วงล้ำก้ำกายสิทธิการความเป็นส่วนตัวโดยเด็ดขาด
ผมทวนตามความเข้าใจในฐานะผู้บริโภคหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่มี Single Sign On แล้วเนี่ยก็จะต้องมีการ regis สมมุติเข้าไปร้าน Wi-Fi หนึ่งมีเขาให้จะให้ขึ้นว่าจะเขียนอะไรก็ใส่เบอร์เข้าไปเสร็จปั๊บเราก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่าส่งจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งกลับมาเหมือนกับเวลาเราทำธุรกรรมทางการเงินก็จะมีเลข โอ ที เอ็ม เป็นรหัสเฉพาะ
เขาเรียกเอ่อ one time password โอทีพี
อ่าโอ ที พี โอ ที โอ ที พีโอ
โอ ที พี ครับ
ที พี เนี่ยเฉพาะเสร็จใช้แล้วก็เลิกกันไปอ่า
ก็จะจำเลยฮะ จะจำเลย
อ่า
จะจำแล้วคุณใช้ครั้งเดียวตลอด
โอเค อ๋อแค่เดียวต่อ
ลงทะเบียนครั้งเดียวอ่าลงทะเบียนครั้งเดียวแต่ใช้ sign on ได้ทุกที่
อืมอืมโอเค
นั่นจะแปลว่าไม่ว่าที่ไหนที่มันเป็นฟรีหรือที่ไหนที่เป็นที่เสียตังค์
อืมอืม
ที่ฟรีนี่ก็โป้งเดียวเข้าเลยแต่ที่เสียตังค์ก็คือว่ามันเขาจะต้องมี
อืม
user password ของเขาอีกชั้นหนึ่ง
ครับอืมแล้วก็อันนี้คือกรณีที่ว่าสมมติว่าถ้าเกิดการเกิดปัญหาต้องการตรวจสอบก็เพื่อยืนยันว่าจะไม่มีใครไปแอบฟังไปดักฟังไปแอบดูทั่วไปก็ต้องต้องขอเป็นหมายศาลเป็นระบบ
ต้องไม่ได้ ต้องหมายศาลครับ
อืม
ต้องหมายศาลคือที่เราทำอันเนี้ยเรามองเห็นอยู่ตรงไม่ไกลจากนี้แล้วว่า call detail record เนี่ย
อืม
จะเหลือน้อยลงเรื่อยๆเพราะเด็กเดี๋ยวนี้โทรหากัน Skype เพราะมันเห็นหน้าหรือไลน์เพราะสามารถคุยแบบเป็นวิดีโอคอลมันเห็นหน้า
ไลน์กับวิดีโอคอล อืม
call detail record จะเหลือน้อยลง
อืม
และจะหาอะไรยากมาก
อืม
เออแต่ว่าคนที่เป็นคนดีๆทั้งหลายไม่ต้องกังวลนะครับไม่เดือดร้อนเลยแต่ผู้ร้ายก็มีข่าวร้ายมานิดนึงว่าพวกเราก็ไม่ได้ยอมให้คุณคิดอยากจะทำอะไรก็ทำ
อืม ทีนี้ในส่วนของการปรับตัวของผู้ที่จะให้บริการร้านกาแฟร้านอะไรต่างๆในกรณีเนี้ยเขาต้องเพิ่มอะไรเพิ่มเติมอะไรไหมฮะที่จะต้องเอ่อมีผลกระทบอะไรต่อการลงทุนเพิ่มหรือว่า
เราพยายามที่จะให้มีการทำงานผ่านซอฟต์แวร์ที่อยู่ตรงกลางให้มากที่สุด
ปรับปรุงเพิ่ม อืม
แล้วเรื่องสุดท้ายที่จะทำเลยก็คือว่าไปเพิ่มฮาร์ดแวร์ปลายทาง
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปบังคับฮาร์ดแวร์ปลายทางเกิดคุณอี้มาร้านใหม่เปิดใหม่ไม่รู้ก็ก็เรื่องเดิม
อืม อืม
คือเหมือนเหมือนปิดประตูต้องปิดให้ครบทั้งหมดอะนะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเหลือทางไหนให้มันหลุดรอดออกไป
อืม รอดไปได้ครับ
ครับในเชิงเทคนิคนี้ผมน่าจะใช้เวลาอีกสักเดือนหนึ่งน่าจะจบตอนนี้เรื่องเรื่องแรกเลยคือต้องเอาคนลงทะเบียนโทรศัพท์เคลื่อนที่ให้เสร็จให้หมดก่อน
อืม
และหลังจากนั้นเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ลงให้หมดไปใช้สิทธิ์ Register No ไปใช้สิทธิ์ในการทำ Single Sign On
อืม
เพราะทุกอย่างมันคือตัวตนคนเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นมานอกจากมีบัตรมีเลขประจำตัวสิบสามหลักตั้งแต่เกิดแล้ว
ครับ
ในห้วงเวลาไม่นานก็จะมีเบอร์โทรศัพท์สิบหลักเป็นของตัวเองละต้องคิดกันอย่างนี้แล้วครับว่าเด็กตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเดินไปเนี่ยถือว่ามีโทรศัพท์แล้ว
อืมอืม
และเป็นเบอร์ที่คนทั่วไปรู้ได้
อืม
ในขณะที่เบอร์บัตรประจำตัวประชาชนเป็นเรื่องที่ไม่ควรให้ใครรู้เพราะเดี๋ยวไปทำธุรกรรมอะไรแบบเดี๋ยวผิดกฎหมายทำแล้วต้องมารับผิดชอบวุ่นวาย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันมีเงามาสองเลข
ครับ
สิบสามหลักกับเลขโทรศัพท์
อืม
เราจะพยายามใช้เลขโทรศัพท์อันนี้เป็นปฐมภูมิให้ดีที่สุด
ครับ
ใช้ในการป้องกันสิทธิ์ใช้ในการเข้าใช้ Wi-Fi หรืออะไรต่างๆ
อืม เพราะแทนที่จะใช้เป็นเลขบัตรประชาชนอย่างเดียวใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็จะปลอดภัยหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องอื่นที่จะตามมาด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณก่อกิจตันชัยวิจิตรนะฮะรองเลขาธิการกสทชด้านกิจการโทรคมนาคมซึ่งนอกจากจะอธิบายรายละเอียดของเราให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วยังเป็นผู้ที่เรียกว่าบุกเบิกแล้วก็ขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นด้วยนะฮะเรียกว่ามีความคิดที่เรียกว่าไวแล้วก็ทันสมัยหลายๆเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าถ้าใครติดตามข่าวสารต่างประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางด้วยในสิ่งที่ต้องป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าอย่ารอให้บ้านเราต้องเกิดปัญหาอย่างนั้นภัยการก่อการร้ายไม่ได้เรื่องไกลตัวอีกต่อไปถ้าเกิดครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากับการที่เราจะต้องลงทุนป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่านะครับขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลวันนี้ครับขอบคุณครับช่วงนี้พักสักครู่นะฮะช่วงหน้าเราจะคุยกันต่อเรื่องของ
ใช่ครับใช่ครับ
iTelecom Update นะครับมาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆกันดีกว่าสักครู่ครับ
หนึ่งช่องทางที่ช่วยจุดประกายความคิด หนึ่งความตั้งใจที่เชื่อมโยงการเรียนรู้ หนึ่งการช่วยเหลือที่สามารถบรรเทาและต่อชีวิตให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ หนึ่งรูปแบบที่เป็นทั้งกำลังใจและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหมาย
ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งนวัตกรรมทางไอทีดีๆนะคะที่อยากจะมาแนะนำกันนี่เลยด้านหลังเราตรงนี้นะคะกับคุณน้ำฝนอีกเช่นเคยเลยนะคะ กับเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้คืออะไรคะคุณน้ำฝนคะ
ตัวนี้นะคะเป็นสายรัดข้อมือค่ะ เป็นอุปกรณ์วัดการก้าวเดินนะคะ ว่าเราเดินไปวันหนึ่งจำนวนกี่ก้าวกี่กิโลนะคะ
อืม
พอผ่านไปกี่แคลอรี่นะคะ พิเศษกว่านั้นคือมันสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโชว์ที่ตัวหน้าจอเนี้ยค่ะ แสดงสถานะ
อ
ให้เห็นแบบเรียลไทม์เลย
ื มแล้วเวลาเราจะดูล่ะคะเราดูผ่านอะไรคะตัวนี้
นะคะ ก็หนึ่งก็คือเราดูผ่านหน้าจอได้เลยนะคะคร่าวๆนะคะ แต่ถ้าอยากดูรายละเอียดว่า อาทิตย์นี้เราเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวแล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ ผ่านบลูทูธเหมือนกันค่ะ
ผ่านบลูทูธเหมือนกันมี smart phone เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เข้าไปที่แอปพลิเคชันพิมพ์คำว่าอะไรคะถึงจะเจอแอปพลิเคชันเขา
จะเป็นรุ่นเขาเลยค่ะ FUSE ตัวนี้นะคะ Mio ตัวนี้ดาวน์โหลดฟรีค่ะ
อื ม ดาวน์โหลดฟรีอีกเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถวัดดูได้เลยว่า คุณมีการออกกำลังกายโดยการเดินไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะคะ กี่ก้าวกี่กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็ยังสามารถวัดการเต้นของหัวใจอุ้ยนี่สำคัญนะ
ใช่ค่ะ
บางทีเราไปหาคุณหมอหลายตังค์นะคะ ตรวจคลื่นหัวใจนะคะ
ใช่
จะมานั่งจับหมอแมะไม่ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะมีอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆนะคะ กับเจ้าตัวนี้นั่นเองมีชื่อว่าอะไรเอ่ย
ตัวนี้นะคะจะเป็น Mio ค่ะ ตัวเป็น Heart Rate Training on the Activity ค่ะ แล้วก็เวลาเราออกไปวิ่งหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถดูผ่านแอปได้เลย มันจะบอกเลยว่ากิโลที่เราวิ่งไปเท่านี้เราหัวใจเราเต้นยังไง เต้นดีหรือเปล่า แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้านข้างด้วยว่าบางทีหัวใจเราเต้นไวเกินไป ก็จะมีสัญญาณเตือน ว่าอาจจะให้เราหยุดพักก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะจะค่อนข้างที่แบบจะเป็นแนวนักกีฬาเลย
อ๋อ โอ้โหอันนี้เจ๋งมาก
นะคะ
มีให้เลือกหมดกี่สีคะตัวนี้
ตัวนี้มีสองสีค่ะ นี่เลย
นี่เลยนะคะสองสีใครที่อยากออกกำลังกาย
ตามนี้เลยนะคะ
ใครที่อยากจะมีในเรื่องของสถิติ การออกกำลังกายไว้ดูแบบใกล้ชิดตัวนี้ช่วยได้ การรับประกันค่ะเป็นยังไงคะตัวนี้
การรับประกันนะคะก็คือหน้าจอไม่แสดงผลนะคะ หรือว่าต่อบลูทูธไม่ได้นะคะ
อืม
เซ็นเซอร์มีปัญหามาได้ทุกหน้าร้านเลยค่ะ
ได้เลยนะคะหนึ่งปีเช่นเคยเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองดูได้แล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็น accessory ได้ด้วยใส่เป็นนาฬิกาเท่ๆได้เลยทีเดียวตั้งได้ด้วยนะคะเตือนได้ด้วยที่สำคัญยังมีการวัดค่าการเต้นของหัวใจอันนี้สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งตัวที่มองแล้วโอ้โหสวยงามเหมือนนาฬิกาคอลเลกชันหรูๆแพงๆตัวนี้คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นเวโรกราฟนะคะ ก็คือหลักๆแล้วมันก็มีในส่วนของพวกอัตราการเต้นของหัวใจเหมือนกันนะคะ พิเศษตรงที่ว่าใส่ว่ายน้ำได้เลย
อื
นะคะ ไม่เกิน
ม
ไม่เกินสามสิบเมตร
ไม่เกินสามสิบเมตรนี่ก็คือเราสามารถใส่ว่ายน้ำได้
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่เกินอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ลงลึกกันขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมเราก็แค่เล่นถ่ายรูปสวยๆอยู่ข้างบนนั้นใส่ตัวนี้ลงน้ำได้เลยนะคะก็จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็เห็นรูปร่างเหมือนนาฬิกาทั่วๆไปซึ่งต่างจากตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเลขแล้วก็เป็นอักษรที่เราจะต้องศึกษานิดนึงถึงจะดูรู้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าตาเหมือนนาฬิกาแล้วเขาจะดูผ่านอะไรอะคะว่าเรามีอัตราการเต้นของหัวใจเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะดูผ่านหน้าจอเขาได้เลย คือหลักๆเราเป็นนาฬิกา แต่มันเสริมมาว่าเราสามารถดูได้ว่าเราวัดหัวใจเราได้ว่าเราเต้นเท่าไหร่นะคะแล้วรวมไปถึงในเรื่องของการก้าวเดินด้วยเช่นกันนะคะเขาจะมีโหมดอยู่ข้างๆนะคะ เราเลื่อนได้นะคะว่าปรับว่าโหมดนี้เราวันนี้เราเดินไปกี่ก้าว record มันจะเก็บได้ประมาณสี่เดือน แล้วก็ดูผ่านนาฬิกาได้เลยค่ะ
เก็บได้สี่เดือน
ใช่ค่ะ
ดูย้อนหลังได้เลยว่าเราใช้ชีวิตประจำวันยังไงเราเดินเยอะขนาดไหนบางคนบอกว่าโหทั้งอาทิตย์แทบจะนั่งอะค่ะไม่ได้เดินเลยอันนี้เราก็จะได้ปรับปรุงตัวเองนะคะจะได้ทำในการออกกำลังกายเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนั่นเองตัวนี้ตั้งเตือนหรือเตือนปลุกได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ ไม่ได้ค่ะ
อื
หลักๆแล้วจะเป็นนาฬิกาแบบ
ม
in trend นะคะ ก็คือจับพวกการจะก้าวเดินอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
ขับรถลงน้ำอะไรอย่างนี้สบายๆสามสิบเมตรเลยนะคะและตัวนี้ราคาน่ารักฟรุ้งฟริ้งแบบนี้เห็นเล็กๆแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะคะคืออะไรเอ่ย
สบายค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนาฬิกาอันเนี้ยคอยแจ้งเตือนนะคะ พวก message มี Facebook นะคะ หรือมีข้อความมีสายเข้านะคะ
อืม
เราสามารถดูผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวหน้าปัดของนาฬิกาเราก็สามารถดาวน์โหลดได้ว่าเราอยากให้มีรูปร่างยังไงนะคะ ลงไปที่หน้าหน้าหน้าปัดนาฬิกาได้เลย
โอ้โหเจ๋งมากแอปพลิเคชันใช้อะไรคะตัวนี้
ใช้เป็น Pebble เลยค่ะ ก็คือพิมพ์ชื่อเขาลงไปใน App Store นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเหมือนกันค่ะ สร้าง
โอ้โห
Account ของเราเองแล้วก็เลือกแอปที่เราต้องการนะคะ ดาวน์โหลดลงไว้ในนี้ มันก็จะทำการแจ้งเตือน
เตือนหมดเลยนะคะไม่ว่าจะมี Facebook มานะคะ ไอ จี มานะคะ Twitter ใครทวิตมาบางทีเนาะเราเก็บโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า
ค่ะ
เราไม่รู้หรอกแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราลืมนานๆเพื่อนอาจจะน้อยใจได้คุณพ่อคุณแม่อาจจะเอ๊ะลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าตัวนี้ค่ะจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเตือนนะคะว่าเรามีใครหรือว่า ใครให้ความสนใจเราอยู่นะคะมีการเตือนแล้วก็ฟ้องมาได้เลยนะคะก็สามารถตั้งได้เข้าไปดาวน์โหลดนะคะตามชื่อเขาเลยนะคะ
อืม
Pebble ดาวน์โหลดฟรี
ฟรีค่ะ
ฟรีเลยนะคะตัวนี้เราพูดถึงเรื่องของการรับประกันบ้าง รับประกันยังไงคะเจ้าตัว Pebble นี้
ตัวนี้นะคะรับประกันนะคะก็ในส่วนของฟังก์ชันเขาซอฟต์แวร์เขามีปัญหานะคะ pair บลูทูธไม่ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็พวกเทคโนโลยีอะค่ะเอามาที่หน้าร้านให้ช่วยเช็คได้นะคะแต่ในเรื่องของสายก็คือเราสามารถซื้อเปลี่ยนได้เลยนะคะเป็นแบบมาตรฐานนาฬิกาทั่วไป
ก็เหมือนนาฬิกาทั่วๆไปเลย
ใช่ค่ะเผื่ออยากได้แบบสายสปอร์ตหรือสายแบบเหล็กอะไร
เจ๋งมาก อืม ใส่หนังใส่เหล็กใส่สวยๆนะคะใส่เป็น
ใช่ค่ะ
accessory อีกหนึ่งตัวนะคะที่มีฟังก์ชันเหลือล้นเลยจริงๆนะคะเช็คได้หมดเลยใครสนใจเนี่ยเรียนเชิญได้เลยนะคะที่สำคัญตัวนี้มีกี่สีให้เลือก
ค่ะ ตัวนี้มีหลายสีมากเลยค่ะ จะมีสีดำล้วน สีขาว ชมพูฟ้านะคะ รวมไปถึงมีรุ่น steel จะเป็นสายหนังด้วย
อืมใครสนใจมาได้เลยใช้ได้ทั้งเป็นตัว
นะคะ จะมีหลายรุ่น
Android
Android แล้วก็
แล้วก็ iOS นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็สวยงามนะคะ มองแล้วเนี่ยโอ้โหคล้ายๆกับนาฬิการาคาหรู
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะคุณน้ำฝนคะ
ตัวนี้จะเป็น Smart Band นะคะ ก็คือ Connect กับพวกโทรศัพท์ Sony เหมือนกัน มีการก้าวเดิน มีการวิ่งเหมือนกันนะคะ รวมไปถึงเนี่ยสามารถรับสายได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะมีไมค์อยู่ในตัว
ว้าว รับสายผ่านนาฬิกาได้เลย
ใช่ค่ะ
เดินไปคนตกใจ ฮัลโหล ฮัลโหล หลายๆคนงง อ้าว คนนี้ทำไมคุยกับนาฬิกาเปล่าค่ะ เทคโนโลยีทางด้าน ไอที นะคะ ช่วยตอบสนองความต้องการที่รวดเร็วทันสมัย บางคนเคยเป็นไหมคะคุณผู้ชม กว่าจะหาโทรศัพท์ได้แล้ว เขาวางสายไปแล้ว เพราะว่ากระเป๋าเราใหญ่โตอลังการมาก ข้าวของเยอะเหลือเกิน กว่าจะลื้อกว่าจะค้นมาสายหลุดไปซะแล้ว แต่ว่าตัวนี้ค่ะ เพียงแค่คุณใส่ไว้ในข้อมือ กดปั๊บสามารถรับสายพูดคุยได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการตอบสนองนะคะตัวช่วยในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันด้วย ไอ ที ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสะดวกสบายและก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณน้ำฝนมากๆเลยนะคะโอ้โหวันนี้นะคะมาแนะนำเทคโนโลยีที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยจริงๆนะคะอนามั่นใจเลยว่าจะต้องถูกใจคุณผู้ชมใครหลายๆคนอย่างแน่นอนเลยค่ะและช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยอย่างแน่นอนกับพาชิมเที่ยวทั่วไทยอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
หนึ่งช่องทางที่ช่วยจุดประกายความคิด หนึ่งความตั้งใจที่เชื่อมโยงการเรียนรู้ หนึ่งการช่วยเหลือที่สามารถบรรเทาและต่อชีวิตให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ หนึ่งรูปแบบที่เป็นทั้งกำลังใจและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหมาย
ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ในรายการ iTelecom ค่ะ ช่วงพาชิมเที่ยวทั่วไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เมย์ก็พาทุกท่านมาที่ร้านนี้เลยกับฮิดะกิวค่ะที่อยู่นะคะ คุณสามารถมาได้อย่างสะดวกเลยตั้งอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ บนตึกนี่เลยชาญอิสระสองนะคะ ใครที่อยากจะมาชิมไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างนะคะ หรือว่าจะเป็นเมนูอื่นๆ วันนี้ที่นี่มีครบแน่นอน แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เมย์จะพาทุกท่านค่ะ ไปเจอกับเชฟกระทะเหล็กนะคะ นั่นก็คือเชฟบุญธรรมค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ตามเมย์ไปเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมแล้วเมย์ก็พามาบุกถึงในครัวแล้วเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ค่ะ เชฟบุญธรรมมีอะไรเมนูอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างนะคะ ไปเลย ด้านนี้เลยค่ะ
ดู
ด้านในเลยนะคะ สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับ
เชฟกระทะเหล็กนะคะ
นี่ครับผม
เชฟบุญธรรมนั่นเองวันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างคะ
ครับวันนี้นะครับก็จะเป็นฮิดะสเต็กนะครับเป็นเนื้อฮิดะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาทำสเต็กครับนอกจากปิ้งปิ้งย่างๆแล้วทำสเต็กก็สุดยอดเลยใช่ครับ
อืม อร่อยเหมือนกันอันนี้เป็นเมนูที่เป็น signature ของร้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการทำนะคะ ของฮิดะสเต็กกัน
ครับ
เลยละกันค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นเนื้อฮิดะที่จะทำสเต็กนะครับชิ้นหนาๆแบบเนี้ยนะครับประมาณสองร้อยกรัมนะครับ
สองร้อยกรัมนะคะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็ พวกนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเคียงนะครับที่ที่ซอสพวกที่เราทำนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ผัด ผักกับเห็ดลงไปก่อนนะคะ
ใช่ครับผักที่เราจะทาน
ที่จะใส่ในชามสเต็ก
เป็นเครื่องเคียงใช่ใช่ครับ
ค่ะ ผัดกับเนย
ผักกับเนยครับ
วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆนะคะ ที่เมย์ได้บุกมาถึงครัวเลยมาดูวิธีการทำของเชฟกระทะเหล็กนะคะ ว่าเขามีขั้นตอนวิธีการทำยังไงบ้างให้อาหารที่ออกมาเนี่ยหน้าตาดีแล้วก็อร่อยขนาดนี้ค่ะ ได้กลิ่นหอมทะลุจอเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้แค่เครื่องเคียงเท่านั้นนะคะ
ครับผมอันนี้ผัก ใช่ครับอันนี้เบรกไว้ก่อนเดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับอันนี้ครับอันนี้
อ่าใส่ทีหลังโอเค ต่อไปนะคะอีกกระทะหนึ่ง
สุกแล้วนะครับ ครับอันนี้จะเป็น
ก็ลงเนื้อใช่ไหมคะ
เนื้อนะครับใช่ครับ
นี่ถ้าหมดชิ้นนี้ไม่ต้องทานข้าวแล้วค่ะ อิ่มเลยนะคะ
ครับผม ครับอันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเนื้อก็สองร้อยกรัมนะครับอันนี้พริกไทยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเกลือนะครับ ทีนี้ก็รอเลยนะครับ
อดใจรอสักครู่เดียวนะคะ
ครับ ต้องให้เวลากับเขานะครับแบบไฟแรงมากก็ไม่ได้เดี๋ยวเนื้อดีๆเสียหมดอะไรเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ
เสิร์ฟ โอเค พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผัก เครื่องเคียงลงไปนี่เลย
ครับ
You know what is rock, but you don't know how to stop. I just rock in the club. You know what is rock, but you don't.
นี่ความหอมก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ
ครับอันนี้ก็
ราดซอสลงไปอีกหนึ่งรอบนะคะ เพิ่มความหอมหวานมากยิ่งขึ้น
ครับอันนี้เรียบร้อยครับผม
นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ท่านผู้ชมต้องอิจฉาเมย์แน่ๆเลยล่ะเมย์รู้นะคะ นี่เลยน่าทานมากจริงๆค่ะ กับเมนูที่มีชื่อว่า
ฮิดะสเต็กครับผม
ฮิดะสเต็กนะคะ อย่าลืมค่ะ
ครับ
สามารถมาชิมกันได้นะคะ ที่ฮิดะกิวค่ะ ที่ตึกชาญอิสระสองนะคะ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็หมดเวลาของเมย์แล้วล่ะ สัปดาห์หน้าสามารถมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ ว่าเมย์จะพาไปชิมไปเที่ยวที่ไหนกันต่อค่ะสำหรับรายการ iTelecom นะคะ ช่วงพาชิมเที่ยวทั่วไทย คุณสามารถติดตามกันได้ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงตรงค่ะ ช่อง ที เอ็น ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเมย์แล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ